โมงแรกค่ะ
ค่ะชั่วโมงที่สองเกาะติดสถานการณ์รอบโลกกันนะคะอย่างที่คุณกนิกาเกริ่นนะคะว่าเราจะมาติดตามการเลือกตั้งผู้ว่าของไทยเปรียบเทียบต่างประเทศวันนี้คุณกนิกาจะพาไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าผู้ว่าระดับเมืองใหญ่ๆก็เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ตอนนี้เลยนะคะภาพของการ อพยพนะคะนักรบที่อยู่ในโรงงานเหล็กมาริโอโปลที่รัสเซียล้อมยูเครนไว้เริ่มมีการลำเลียงออกมาแล้วนะคะตอนนี้เรียกว่ามีการถ่ายทอดสดกันเลยนะคะว่า ผู้ที่บาดเจ็บนั้นได้รับการขนย้ายอย่างไรแล้วก็เรื่องร้อนๆที่ต้องจับตามองคือเรื่องที่ฟินแลนด์กับสวีเดนนะคะไม่เกรงกลัวรัสเซียแล้วยืนยันจะสมัครนาโต้เลยนะคะก็มีท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อวานนี้เขาพูดออกมาเลยนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือพันธมิตรก็คือตุรกีนะคะตุรกีเนี่ยประกาศบอกเลยว่าจะบล็อกนะคะไม่ให้ฟินแลนด์กับสวีเดนเข้าโอ้อันนี้น่าติดตามมากๆนะคะแล้วก็ที่น่าติดตามเรื่องของโควิดเนี่ยบ้านเราเนี่ยปกติแล้วน้องกนิกาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ next normal อยู่กับโควิดนะแต่ว่าจีนเมื่อวานนี้นะคะมหาวิทยาลัยชั้นนำคนรุ่นใหม่ไม่พอใจนะคะทั้งที่ปักกิ่งด้วยเรียกว่าออกมาพยายามเขาเรียกว่าเบอร์ลินวอลของปักกิ่งนะคะไม่พอใจที่ตัวเองถูกบล็อกอยู่ในมหาวิทยาลัยส่วนเกาหลีเหนือนี่น่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์จากทหารนะคะในเกาหลีเหนือจนผู้นำคิมนี้ไม่พอใจนะคะแล้วก็วันนี้
อือฮึ
Big Story ก็พลาดไม่ได้นะคุณกนิกาวันนี้จะมีวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาจบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีหลายเรื่องที่คิดว่าเราน่าจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าตกลงแล้วก่อนที่จะไปเนี่ย มีการคาดการณ์หลายเรื่องเป็นจริงหรือไม่อย่างไร มีอะไรที่น่าติดตามนะคะ ก็ทาง เอ่อ โดย เอ่อ อาจารย์ดอกเตอร์ประพีอภิชาติสกลจากภาควิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ใน
ค่ะ
สอง ชั่วโมงเต็มค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สี่หกแปด เก้าเก้าสามสาม ไลน์ at thinkingradio Facebook Live Streaming YouTube Application เว็บไซต์นะคะ แล้วก็รวมทั้งวิทยุพื้นฐานชัดเจนทุกช่องทางนะคะ งั้นไปกันเลยค่ะ ที่ช่วงสรุปข่าวค่ะ
อัปเดตเว็บไซต์
ค่ะ ดิฉันขอเริ่มที่งาน สามสิบ ปีพฤษภาประชาธรรมหรือว่าพฤษภาธมิฬก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ซึ่งถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปพื้นที่นี้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเคยเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าที่มั่นสุดท้ายนะคะ ก็มีการเสวนาย้อนประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งทางเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยก็จัด กิจกรรม สามสิบ ปี พฤษภา สามสิบห้า มีทั้งการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่วีรชน การกล่าวรำลึกเปิดนิทรรศการรำลึก สามสิบ ปี ก็มีการช่วงเข้าสู่ช่วงเสวนาหัวข้อรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนนะคะ มีการเทียบระหว่างรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรนะคะ ที่ ครองประเทศอยู่ สี่สิบเจ็ด วันกับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะยาวนานออกไปจากการตีความของรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย คุณสังกมาคะที่มีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่ะงั้นฉันขอมาเรื่องเกี่ยวกับการสัมมนาในนั้นก่อนในงานก่อนแล้วกันเนาะคุณกนิกา
ค่ะ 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 เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อแหมท่านนึกถึงตอนเราเด็กๆเนี่ย ถ้าคนที่เป็นนักศึกษานะคะ แล้วก็ถามทางอำนาจทางทหารในยุคของพฤษภาเนี่ย ก็จะต้องนึกถึง ท่านอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลเนาะคุณกนิกา
ค่ะ
ตอนนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นนักจัดรายการด้วย ก็ได้พูดถึงการ ระหว่างงานจัดกิจกรรมนะคะ ได้พูดถึงรากเหง้าของปัญหาการเมืองไทยก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญค่ะ อาจารย์ได้พูดถึงช่วงการรำลึก สามสิบ ปี ในหัวข้อรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนนะคะ อาจารย์ปริญญาบอกนะคะ บอกว่าเนี่ย รามคำแหงเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะถ้าไม่มีรามคำแหงเป็นที่มั่น เอ่อ เขาปราบได้หมดเลย ไม่ต้องมีอะไรเจรจาเลยนะคะ ก็ขอเอ่อให้ก็บอกว่าก็ชื่นชมรามคำแหงตรงนี้ ส่วนประเด็นรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ได้บอกว่าฉบับปี สามสี่ ในอดีตกับปี หกสิบ คนร่างคือคนเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็คณะที่ล้มล้างรัฐธรรมนูญ ชื่อก็คล้ายกันมาก รสช คสช แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อ ถ้าถามทั่วโลกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เวลาร่างนะคะ มันก็จะต้องมีการพิจารณาในแง่ของ เอ่อ ว่ามันใช้ประโยชน์ได้ไหม แต่ว่าถามว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีความร้ายกาจอย่างไรนะคะ อาจารย์ปริญญาบอกนะคะ บอกว่า ปี หกสิบ เนี่ยเนี่ยปีที่ที่ที่มีสวนะคุณกนิกาเนาะ
อือหือ
อ่าเขาก็พูดบอกว่ามันก็มีประเด็นนะ บอกว่าคือพอเป็นสวที่คณะปฏิวัติเลือกมา มาเลือกมาเสร็จ ก็มาเลือกปปช องค์กรอิสระนะคะ แล้วก็มาเลือกกกต เลือกศาลรัฐธรรมนูญ คำถามมันจะอิสระได้อย่างไร มันก็ถอยหลังนะคะ แล้วก็ปี หกสิบ เนี่ยอาจารย์บอกว่าเลวร้ายที่สุด สิ่งที่จะทำได้ก่อนการเลือกตั้งที่จะมา ทำยังไงก็ได้ที่จะตัดอำนาจสมาชิกวุฒิสภาในการเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่อย่างนั้นปัญหาก็ไม่จบนะคะ อันนี้ ประชาธิปไตยอาจารย์บอกว่าคือการปกครองตัวเองของประชาชนเราเห็นต่างกันได้เลือกพรรคก็คนละพรรคกันได้ใส่เสื้อคนละสีกันได้จะส้มเหลืองแดงเราต้องอยู่ร่วมในประเทศเดียวกันให้ได้แต่หลักการเนี่ยต้องหนึ่งคนหนึ่งเสียงอ่านี่อาจารย์ย้ำไปที่อำนาจสวค่ะคุณกะ
ค่ะทีนี้กลับมาที่สภานะคะแม้ว่าแนวโน้มคณะกรรมาธิเอ่อหลังจากที่คณะกรรมาธิการพิจารณาพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส แล้วก็ว่าด้วยพรรคการเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดยใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบหารหนึ่งร้อยหลังจากนี้ก็จะส่งเข้าที่ประชุมรัฐสภาเพื่อมีมติผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวปรากฏว่าพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์สวนะคะเมื่อกี้คุณสังกมาพูดถึงเรื่องปัญหาจากสวใช่ไหมคะก็ออกมาขยับแล้วค่ะบอกว่าเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะบอกว่าถ้าสูตรเอ่อหารห้าหารร้อยเนี่ยเอ่อจะขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะคะบอกว่าจะต้องเจอกันในที่ประชุมสภานะคะบอกว่าตอนนี้มีการหารือกันเพราะว่าสวสิบสี่คนที่อยู่ในคณะกรรมาธิการซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของวุฒิสภาเนี่ยแต่ว่าสวที่เป็นตัวแทนไปโหวตในคณะกรรมาธิการต้องชี้แจงให้เหตุให้เหตุผลว่าทำไมไปโหวตเอาสูตรเอ่อห้าร้อยสูตรหนึ่งร้อยด้วยเหตุผลอะไรนะคะแต่จะชี้แจงด้วยวิธีการใดก็ว่ากันไปซึ่งวันนี้พาดหัวของกรุงเทพธุรกิจการเมืองก็เลยบอกว่าพรรคเล็กเสียประโยชน์สวจะขวางปาร์ตี้ลิสต์สูตรหนึ่งร้อยนะคะนี่ก็เป็นการขยับเขยื้อนของสวในรัฐสภาค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องการเมืองที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะก็จะเป็นอะไรไม่ได้นะคะที่เรียกว่าฮือฮากันระดับภูมิภาคเลยคือการฟื้นสัมพันธ์ซาอุดิอาระเบียที่มีต่อประเทศไทยนะคะล่าสุดก็มีภาพของคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศค่ะที่อยู่ระหว่างการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้มีภาพในการพบกับเจ้าชายไฟซาบิลฟาอัลซาอุดรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้ได้และข้อยุติความร่วมมือทวิภาคีความร่วมมือระหว่างสองประเทศนะคะแล้วก็จะมีการตั้งสภาความร่วมมือระหว่างกันด้วยนะคะโดยรัฐมนตรีในตำแหน่งเนี่ยนั่งเป็นประธานด้วยแล้วก็ยังจะมีข้อแม้ข้อยกเว้นอะไรต่างๆที่ช่วยแรงงานไทยค่ะอันนี้ก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งตั้งระดับทูตนะคะคือเอกอัครราชทูตไทยประจำซาอุดิอาระเบียค่ะที่เรียกว่าหลังจากที่เขาไม่พอใจเรากรณีแรงงานไทยนะคะเรื่องของนักธุรกิจที่โดนอุ้มอะไรต่างๆคดีต่างๆเนี่ยหลังจากที่เรียกว่าเย็นชากันมานานนะคะท้ายที่สุดก็มีการย้ำว่าจะมีการแต่งตั้งแต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำไทยแล้วก็ในช่วงไตรมาสสามนี้ด้วยค่ะคุณกนิกา
ค่ะส่วนเรื่องของท่อโครงการท่อส่งน้ำ อี อี ซี ของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็การเคลื่อนไหวของพรรคเล็กนะคะแล้วก็ที่คุณพิเชษสถิต ชัชวาลที่มาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐนะคะก็เคลื่อนไหวจนกระทั่งมีการเลื่อนการลงนามออกไปเนี่ยแล้วก็ไปคุยหารือกับทางฝั่งพรรคเพื่อไทยจะใช้ประเด็นนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งคุณพิเชษฐ์ตอนนี้เป็น สมาชิกของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าได้ไปขอโควต้าเวลาของฝ่ายค้านด้วยจะร่วมอภิปรายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเมื่อวานนี้คณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าคุณชัยยาพรหมมานะคะของเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าคณะกรรมาธิการได้ตรวจสอบโครงการดังกล่าวโดยได้ข้อยุติเกือบสมบูรณ์นะคะซึ่งในวันนี้จะทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอให้ยกเลิกการประมูลโครงการดังกล่าวนะคะแล้วก็ให้ทุกบริษัทเนี่ยกลับเข้ามาที่ e-bidding อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นประเด็นที่ต้องมีการตรวจสอบนะคะประมูลใหม่ด้วยวิธีการ e-bidding เพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เสรีเป็นธรรมเพราะว่า ที โอ อาร์ ในการประมูลรอบที่ผ่านมาไม่ชัดเจนโดยเฉพาะการประมูลในรอบที่สองมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ ที โอ อาร์ แล้วก็ลดสเปค ที โอ อาร์ ลงมาซึ่งตัวแทนกรมธนารักษ์ตอบได้ไม่ชัดเจนถึงเหตุผลในการเปลี่ยนแปลง E เอ่อ ที โอ อาร์ แล้วก็ให้ อี อี ซี เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดประมูลไม่ใช่กรมธนารักษ์อยู่เพียงเจ้าเดียวนะคะบอกว่าหากใช้กฎหมายของกรมธนารักษ์เพียงอย่างเดียวอาจเกิดปัญหาได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเลือกตั้งสนามกทมนะคะนี่ขอเกริ่นภาพใหญ่ๆก่อนที่เดี๋ยวจะไปเจาะลึกเชิงนโยบายเปรียบเทียบต่างประเทศนะคะเมื่อวานก็จะมีเอาภาพรวมๆนะคะถ้าเวทีปราศัยกลางสายฝนเลยเมื่อวานพรรคไทยสร้างไทยนะคะ คุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็บอกว่าจะเป็นพรรคของคนตัวเล็กนะคะแล้วก็คุณสิทธาธิวารีก็บอกว่าจะคิดต่างแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็พูดประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่บอกว่าเนี่ยจะผนึกกำลังกับบรรดาสกส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ตอนนี้ถูกตั้งคำถามบอกว่าเอ๊ะไม่มีทีมสกจะทำงานอย่างไรนะคะอ่าก็พยายามหลังๆนี่คุณชัชชาติถูกโยงไปเกี่ยวข้องคุณทักษิณเยอะด้วยนะคะคุณชัชชาติก็อธิบายเลยบอกว่าเนี่ย
อืมค่ะ
ทำงานเนี่ยมันมีระบบอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะส่วนทางด้านพรรคก้าวไกลนะคะคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรก็มั่นใจว่าพลิกแซงได้นะคะแล้วก็เชื่อจะมีสกด้วยนะคะแล้วก็ยังมี ประเด็นเรื่องการดีเบตนะคะที่ทางผู้สมัครผู้ว่าแต่ละแต่ละคนนะคะเขาก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะลงเวทีคุณสกลทีภัททิยกุลนะคะก็เมื่อวานบอกว่าจะต้องไปดูตามคลองพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเดี๋ยวทั้งหมดเหล่านี้ที่เจาะลึกในเชิงว่าคิดนโยบายทำอย่างไรมีตัวอย่างด้วยนะคะก็ห้ามพลาดนะคะช่วง Your City Your Future ที่เช้าทันโลกเตรียมไว้ให้คุณผู้ฟังแล้วค่ะ
ค่ะในเรื่องของการเลือกตั้งสกเนี่ยนะคะก็วันนี้มีบทวิเคราะห์ของกรุงเทพธุรกิจการเมืองเขาบอกว่าสนามกทมเนี่ยความน่าสนใจอยู่ที่ว่า สกจะเป็นฐานเสียงในอนาคตให้กับผู้สมัครสสนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยการแข่งขันดุเดือดสูสีนะคะรุ่นเก่าจะหายรุ่นใหม่จะเบียดนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะคะโพสต์ Facebook บอกว่าการครั้งนี้เนี่ยที่มีคนมาชูแคมเปญในช่วงท้ายเนี่ยเอ่อบอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นมุกแป๊กนะคะบอกว่าคุณเทพไทยเนี่ยฟันธงเลยนะคะบอกว่าขั้วเอาทักษิณจะได้เปรียบขั้วไม่เอาทักษิณเพราะว่ามีตัวแชร์
ผมนะคะซึ่ง